สามพัน เพชรแดงลุ้นนักเตะ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ Ragnarok After Day Break หนึ่ง สองแล้ว จัดมาฮะ ดูครับผมนะว่ารอบนี้จะลั่นหรือเปล่า ไม่เคยได้ร้อยแปดเลย เอ้ยเนเธอร์แลนด์มาว่ะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมวันนี้นะท่านผู้ชมนะก็มีหลุด spoil มาแล้วในส่วนของนักเตะที่จะมีเข้ามาในส่วนของ After Day Break Ragnarok ที่จะเข้าในวันพฤหัสนี้รวมถึงพวกคอนเซปต์กิจกรรมใหม่ต่างๆนะว่ามีอัปเดตอะไรที่จะมีเข้ามาบ้างข่าวสาร FC Mobile เดี๋ยวนี้จะมาเล่าสู่กันฟังท่านผู้ชมนะก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเอาไม่ถึง หนึ่งหมื่น sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะฮะโอเคนะผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรารับในส่วนของทัวร์นาเมนต์ลีกกันหน่อยนะครับเป็นคะแนนนะเป็นรางวัลต่างๆที่ได้มา หนึ่งพัน โทเค็นลีกนะฮะวันนี้นะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวไล่เรียงกันไปทีละอย่างนะวันนี้วันที่ห้านะในส่วนของอ่า Summer Series เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะใครที่ไม่เล่นกิจกรรมนะเคยทำคลิปสอนมาแล้วนะฮะในส่วนของกิจกรรม อ่ารับรางวัลต่างๆของ Summer League หรือว่าเป็นอ่า Pre-season ของ Premier League นั่นเองครับผมนะโอเคก็วันที่ห้ากดรับไปเลยในส่วนของเพชรแดงนะฮะวันนี้ได้มาสองร้อยเพชรแดงถือว่าคุ้มๆเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะรวมถึงพวกอ่า เอฟ ซี วาย Store ก็อย่าลืมมารับของรางวัลเช่นเคยนะหลายคนถามผมว่าทำไมถึงกดรับไม่ได้ก็คือเราต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะล็อกอินเป็นชื่อเราก่อนนะอันนี้คือผมล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ถึงจะสามารถรับของขวัญ reward รายวันได้เช่นเคยนะฮะต้องล็อกอินก่อนนะประมาณนี้ฮะในส่วนของ การรับรางวัลนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมกดรับไปเลยวันนี้มาดูว่าจะได้เป็นอะไรนะฮะ โอ้เป็นแพ็ค item ฮะได้เหรียญมาแล้วนักเตะมาถือว่าคุ้มๆอยู่นะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ในส่วนของ spoil สามนักเตะแรกดีกว่าที่จะมีเข้ามาโอเคนี่นะก็เป็น Official หลักของทาง eSport FC Mobile นะเปิดเผยนักเตะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะก็จะมีทั้งหมดสามตัวเช่นเคยนะเหมือนการ spoil ของเขาเนี่ยแน่นอนก็จะมีสามตัวอยู่แล้วแหละเปิดเผยเข้ามาก่อนที่นักเตะจะเข้าจริงก็คือวันพฤหัสนะท่านผู้ชมนะตัวแรกก็ผมที่มาแน่นอนก็คือทางด้านของ จี เค หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะก็น่าจะเป็นทางด้านของปีเตอร์เช็คนะฮะธงชาติแบบนี้นะเป็นไอคอนนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยหลายคนก็เดาค่อนข้างยากครับผมนะเป็น เอส ที หนึ่งร้อยสิบ นะฮะผมทางด้านของเยอรมันนะหลายคนก็บอกว่าเป็นทางด้านของวอลเลอร์บ้างหรือว่าจะเป็นทางด้านของเบียร์ฮอฟบ้างอะไรเงี้ยแต่ต้องรอดูว่าเข้ามาจริงเนี่ยจะเป็นใครแต่ผมว่าน่าจะเป็นไม่วอลเลอร์ก็เบียร์ฮอฟประมาณนี้นะเพราะว่า เอฟ ซี Forum หรือว่าหลายๆค่ายแบบของทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็เดากันว่าน่าจะเป็นเบียร์ฮอฟเพราะผมก็เป็น เอส ที หนึ่งร้อยสิบ นะของทางเยอรมันนะส่วนตัวหนึ่งร้อยเก้า เอส ที เนี่ยมันเดาค่อนข้างยากครับผมนะหลายๆคนอาจจะเป็นโรซิกี้แต่โรซิกี้มันเป็น ซี เอ็ม ไงแต่ถ้าผมเป็น เอส ที เนี่ยอาจจะเป็นโคเลอร์ที่เป็นตัว เอส ที หนึ่งร้อยเก้าครับผมของตัวฮีโร่น่าจะเป็นแบบนั้นครับผมนะส่วน ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันเดาค่อนข้างยากนะอ่าไอตัวแรกเนี่ยเดาง่ายแต่ จี เค ปีเตอร์เช็คเนี่ยแต่สองตัวหลังเนี่ยนักเตะมันไม่ค่อยคุ้นไงบางทีก็อาจจะยังไม่เคยเจอเงี้ยอาจจะมีการสปงเซอร์ไพรส์เป็นตัวแบบนักเตะใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้ครับผมนะน่าจะเป็นฮีโร่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นทรงแบบนั้นเลยครับเดี๋ยวรอดูจริงๆแหละว่าหลุดมาว่าจะเป็นใครนะส่วนหลายคนถามเรื่องโยฮันครับยังไม่มีเปิดเผยมาเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ในความคิดผมเนี่ยผมว่าน่าจะมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะมาในสัปดาห์ที่ห้าหรือว่าจะเข้าสัปดาห์ที่หกไม่แน่ใจครับผมเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะมีการสิ้นสุดแล้วนะครับผมนะถ้าพูดตามจริงก็อาจจะมีการ re-rank ในอีกไม่กี่กิจกรรมเพราะอะไรเพราะว่านี่ฮะท่านผู้ชมนะ ก็ อี เอ เนี่ยเคยลงไว้สักพักแล้วแหละก็จะมีกิจกรรมที่ coming soon เร็วๆนี้ก็มีทั้งของ Aqua วี เอส Inferno ก็คือจบไปแล้วนะแล้วก็ Defending Legacy ก็จบไปแล้วนะ Ragnarok Minty Winter ก็จบไปแล้วรวมถึงณปัจจุบันกิจกรรมที่เรายังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือทางด้านของ Ragnarok After Daybreak ครับผมนะส่วนอีกกิจกรรมสองกิจกรรมเนี่ยก็คือทางด้านของกัปเตนแล้วก็ทางด้านของ Get Food Get ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเพราะว่ามัน เป็นฟอนต์แปลกๆนะฮะเออก็น่าเหมือนจะเป็นแบบ การถ่ายโอนนักเตะนะฮะ <laughs> ซึ่งอาจจะมีการ re-season หรือว่าจะเป็น FC Mobile ภาคใหม่เข้ามานะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกประมาณสักหลายเดือนอยู่นะเพราะว่ากิจกรรมกับเทนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเข้ามาเลยนะแล้วก็ยังไม่ได้มีหลุด spoil มาด้วยนะเออเพราะว่าแปลกใจเหมือนกันฮะปกติน่าจะมีหลุดมาแล้วเพราะว่ากิจกรรม Ragnarok อ่า After Daybreak เนี่ยก็ใกล้เข้าสู่ช่วง น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของกิจกรรมแล้วนะสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ที่หกก็สัปดาห์ต่อไปเลยนะท่านผู้ชมนะก่อนเปิดซีซั่นน่ะผมว่าน่าจะมีการอัปเดตต่างๆเข้ามาอย่างแน่นอนแหละผมไม่แน่ใจว่ารีภายในสิ้นปีนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอดูข่าวสารกันอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูคอนเซปต์กิจกรรมเป็นคอนเซปต์รูปภาพที่เขาทำขึ้นมาโอเคนะฮะในส่วนของคอนเซปต์ อ่ากิจกรรมนะที่มีชื่อว่า Guest of the Game นะฮะอาจจะไม่เกี่ยวกับ FC Mobile เท่าไหร่ อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เขาทำขึ้นมาเป็น art card นะของทางฝั่งของ Aura ที่เขาทำรูปภาพขึ้นมานะฮะถามว่าสวยไหมผมว่าค่อนข้างสวยก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะ ส่วนกิจกรรมนี้จะเข้ามาจริงหรือเปล่า น่าจะไม่มีมาครับผมนะ อาจจะเป็นแค่คอนเซปต์ของ FC Mobile เอฟ ซี ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยทำขึ้นมาเฉยๆนะฮะ ก็ตัวนักเตะก็เอามาฝากประมาณนี้น่าจะมีพวกซาลาตันครับผมนะ ฟันบัตเทนนะผม อาร์ ไนน์ มาทิอุสโทนี่โคสอะไรอย่างเงี้ยนะ มีกุลิตกาเรตเบลอะไรเงี้ยก็จะเป็นรูปเก่าๆนะที่เขาทำเข้ามานะฮะ ส่วนนักเตะที่มีการย้ายทีมก็จะเป็นพวกทางด้านของอ่าลูก้าโมดิชนะผมที่จะมีการเปลี่ยนเสื้อเป็นเอซิมิลาน เควินเดอร์บอย เอ็มบัปเป้ฮะโรดี้แฮร์รี่เคนนะผมนะซาร่าฮาคิมี่มาติเนสกุกตัวนะ ก็เป็นหลักๆก็การ์ดมันนี่ผมว่า ถ้ากิจกรรมมาอย่างเงี้ยผมว่าโคตรสวยเลยนะ แต่ว่าเสียดายฮะ อันนี้เป็นแค่ art card เป็นแค่คอนเซปต์ที่ทางด้านของออร่าเขาทำขึ้นมาเฉยนะ ดูฮะนักเตะมีพวกเทอร์สเตเกนนะ ไอ้การ์ดอย่างเงี้ยแม่งสวยจัดนะดิบาร่าจอคอนเซโลอะไรเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเอามาฝากท่านผู้ชมนะในส่วนของ art card ผมว่ากิจกรรมเนี่ยไม่น่าจะมาหรอกนะ ตรงนี้ครับผมต่อไปแล้วพิเศษเนี่ยอย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ยังมีให้เราเล่นเหมือนเดิมนะในส่วนของ เอฟ ซี เอ็ม ที วี นะฮะอ่าเป็นพวกไฮไลท์ต่างๆนะ ตรงนี้เห็นไหมตอบตอบปัญหาเบตเตอร์เลตเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะ Summer Series นะฮะก็โอ้โห ได้มาทั้งหมด สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนนะผมนะ ก็ได้มา หนึ่งร้อย นะ ใครยังไม่เล่นก็สามารถมาเล่นได้นะท่านผู้ชมนะ ในส่วนของไฮไลท์ต่างๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นครบแล้วเนี่ย ก็มาเปิดกิจกรรมรางวัลตรงนี้ได้เช่นเคยนะผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันหลักๆนะฮะ ยังส่วนของดองตรงดองแต้มก็ยังสามารถมาเปิดกิจกรรมเล่นได้อยู่นะฮะ ตรงนี้นะไม่ได้หายไปไหนนะ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้มีอัปเดตกิจกรรมตรงไหนเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวก่อนจากกันไปแน่นอนวันนี้เดี๋ยวขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะ แพ็คที่จะเปิดในวันนี้ก็คือในส่วนของอ่า สามพัน เพชรแดงรุ่นนักเตะ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ Ragnarok After Daybreak พร้อมแล้วจัดเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปัดขวา เอฟ ซี วาย นี่คือโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับผม พร้อมแล้ว จัดมาฮะ ดูครับผมนะว่ารอบนี้จะลั่นหรือเปล่า ไม่เคยได้ หนึ่งร้อยแปด เลย เอ้ยเนเธอร์แลนด์มาว่ะ แอล ดับเบิลยู นะท่านผู้ชมนะ รอบนี้ พี เอส วี ฮะ ดูครับ โอ้โห ใครวะนะ เปิดทีไรโคตรเกลือไม่เคยข้าม หนึ่งร้อยแปด สักตัวเลยอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ ผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะ